สวัสดีครับ มาอยู่กับพ่อครัวหัวหอพักเช่นเคยนะครับ ถ้าพูดถึงวัตถุดิบตามธรรมชาติในช่วงนี้ ต้องยกให้ปูนาเลยครับ เกี่ยวข้าวเสร็จน้ำลดก็จะพากันถือครุถือเสียมคนละหนึ่งใบไปหาขุดปูครับ ช่วงนี้แหละครับปูนาจะมีความมันเป็นพิเศษอ่ะมาครับ มาทำเมนูพื้นบ้านของชาวอีสานใต้นั้นก็คืออ่อมปูนาใส่มะละกอครับ อันดับแรกผมก็จะเอามันปูออกจากกระดองก่อนครับ ช่วงนี้ก็ระวังอย่าเอาตรงส่วนปากปูมาด้วยนะครับ เดี๋ยวทานแล้วจะเมา เสร็จแล้วผมก็จะมาตำเครื่องแกงต่อเลยครับ เครื่องเทศก็ใช้สมุนไพรพื้นบ้านทั่วไปข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมพริกแห้งตำรวมกันให้ละเอียดเติมกะปิไปนิดหน่อยตามด้วยหอมแดงและพริกสดจากนั้นก็ลงมือตำทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ตักขึ้นไปพักไว้ก่อนต่อมาผมก็จะเอาตัวปูมาลงใส่ครกจากนั้นก็ลงมือตำตัวปูให้ละเอียดเท่าที่จะละเอียดได้นะครับถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นก็ได้ครับเสร็จแล้วก็เติมน้ำไปนิดหน่อยนะครับจากนั้นก็ลงมือคลุกเคล้าให้ตัวปูกับน้ำเปล่าให้เข้ากันแบบนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้เอาไปกรองแยกเอาส่วนเนื้อปูกับมันปูออกจากตัวปูครับกรองเอาแต่ส่วนน้ำนะครับใช้มือบีบก็ได้จะง่ายกว่าบีบจนเปลือกปูแห้งเราก็จะได้น้ำปูแบบนี้เลยครับต่อมาก็เข้าสู่ขั้นตอนการทำอ่อมผมก็จะเอาเครื่องแกงหรือพริกแกงลงไปคั่วก่อนครับคั่วด้วยไฟอ่อนๆก่อนนะครับคั่วจนเริ่มมีกลิ่นฉุนพริกแกงเริ่มติดก้นกระทะต่อมาผมก็ตักน้ำล้างครกลงมาใส่ไปนิดหน่อยครับน้ำล้างครกตักเอาแค่ส่วนบนนะครับจะได้ไม่มีตะกอนและเปลือกปูติดมาครับผมผัดพริกแกงจนน้ำเกือบจะแห้งต่อมาผมก็จะใส่มันปูตรงส่วนกระดองลงไปก่อนเลยครับเสร็จแล้วก็ลงมือผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับผัดมันปูให้เข้ากันกับพริกแกงได้ทีก็เติมน้ำปูลงไปเลยครับเมื่อเติมน้ำปูลงไปแล้วนะครับก็ลงมือผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับผัดไปแป๊บเดียวครับตัวน้ำปูจะสุกง่ายให้สังเกตดูตัวน้ำปูจะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนๆต่อมาก็เติมน้ำลงไปเลยครับน้ำก็เป็นน้ำที่ผมเอาไปล้างกับภาชนะที่ผมใส่น้ำปูนั่นแหละครับเอาลงมาเทใส่แกงเลยครับคนพอให้เข้ากันครับรอให้น้ำใกล้จะเดือดก็เติมเส้นมะละกอสับลงไปเลยครับเติมเส้นมะละกอลงไปแล้วก็กดพอให้มะละกอจมน้ำจากนั้นก็ปิดฝาครับต้มรอพอให้มะละกอสุกหลังจากนั้นก็มาเปิดฝาแล้วก็มาทำการตักฟองออกครับพยายามตักฟองออกไปเยอะๆเลยนะครับเสร็จแล้วก็มาปรุงรสครับผมเติมผงชูรสไปประมาณสองช้อนชาหรือประมาณเกือบครึ่งช้อนโต๊ะนั่นแหละครับจากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาร้าปรุงสุกสองช้อนโต๊ะตบท้ายด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับส่วนน้ำตาลไม่ต้องใส่ครับเพราะว่ามะละกอถ้าสุกแล้วเขาก็จะให้ความหวานละมุนอยู่แล้วครับคนส่วนผสมเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันครับหลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมซอยแบบยาวผักชีลาวและใบแมงลักลงไปครับโดยปกติแล้วไม่ต้องใส่ใบแมงลักก็ได้นะครับพอดีใบแมงลักผมเหลือผมก็เลยใส่ไปด้วยปิดฝารอให้ทุกอย่างสุกแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับกับเมนูพื้นบ้านตามฤดูกาลอ่อมปูนาใส่มะละกอสับครับเมนูนี้ผมทานมาตั้งแต่เด็กคุณยายผมทำให้ทานอร่อยมากๆครับลองไปทำทานกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ